มะลิกับพวงมาลัย คู่แท้แห่งวัฒนธรรมไทย ดอกมะลิกับพวงมาลัยเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออกในวัฒนธรรมไทย เพราะดอกมะลิคือหัวใจสำคัญที่ทำให้พวงมาลัยมีทั้งความสวยงาม ความหอม และความหมายอันลึกซึ้งครับ สาเหตุที่ดอกมะลิเป็นดอกไม้หลักที่นิยมนำมาร้อยเป็นพวงมาลัยมากที่สุด เพราะมีคุณสมบัติเด่นหลายประการ ดังนี้ครับ มีสีขาวที่บริสุทธิ์ ดอกมะลิสีขาวนวลสื่อถึงความบริสุทธิ์ ความสะอาด และความดีงามทำให้พวงมาลัยดูงดงาม และเป็นมงคล มีกลิ่นหอมละมุน กลิ่นหอมมันเป็นเอกลักษณ์ของมะลิช่วยเพิ่มเสน่ห์และความรู้สึกสดชื่นให้กับพวงมาลัย อีกทั้งยังเป็นกลิ่นที่คนไทยคุ้นเคยและชื่นชอบ มีความคงทน ดอกมะลิมีความคงทนในระดับหนึ่งทำให้พวงมาลัยอยู่ได้นานพอสมควร หากได้รับการดูแลที่เหมาะสม มีความเป็นสิริมงคล มะลิเป็นไม้มงคลตามความเชื่อของไทย การนำมาร้อยเป็นพวงมาลัย จึงช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ผู้รับและผู้ถวายครับ และเมื่อดอกมะลิถูกร้อยเรียงเป็นพวงมาลัย ความหมายของมันจะยิ่งเพิ่มพูนขึ้น ดังนี้ครับ หมายถึงความเคารพและความกตัญญู การถวายพวงมาลัยมะลิแด่พระสงฆ์หรือมอบให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สื่อถึงความเคารพศรัทธาและความสำนึกในบุญคุณ หมายถึงความรักอันบริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันแม่ พวงมาลัยดอกมะลิคือสัญลักษณ์แห่งความรักอันบริสุทธิ์และไม่มีที่สิ้นสุดของแม่ที่มีต่อลูก หมายถึงความเป็นสิริมงคล พวงมาลัยมะลิมักถูกนำไปใช้ในพิธีมงคลต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานบวช เพื่ออวยพรให้เกิดความเป็นสิริมงคล และความสุข หมายถึงการต้อนรับและการให้เกียรติ การมอบพวงมาลัยมะลิให้แขกผู้มาเยือน เป็นการแสดงออกถึงการต้อนรับอย่างอบอุ่น และการให้เกียรติครับ สรุปได้ว่าดอกมะลิเป็นมากกว่าแค่ดอกไม้ที่ร้อยรวมกัน แต่เป็นงานศิลปะที่มีชีวิตชีวา เต็มไปด้วยความหมาย ความศรัทธา และความงดงาม ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของความเป็นไทยได้อย่างแท้จริงครับ